สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้ พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ ใกล้เทศกาล ปีใหม่ อยู่ในช่วงของ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พ่อใหญ่มหาก็ มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ ไม่หยุดนะครับ ทำคลิป แลกเปลี่ยนประสบการณ์ออกมาเรื่อยๆนะครับ มีทั้งพระเกจิอาจารย์ พระสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จบางขุนพรหม รุ่นต่างๆพิมพ์ต่างๆบล็อกพิมพ์ต่างๆที่เก็บสะสมไว้ ออกมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ วันหยุด หยุดยาว เราก็จะได้มาส่องพระกัน มาดูพระสมเด็จวัดระฆัง เราชอบแบบไหนก็สะสมแบบนั้น เราชอบแบบไหนก็ดูแบบนั้นนะครับ องค์นี้ เป็นองค์ เนื้อปูนเปลือกหอย เรียกว่า ปูนเปลือกหอยมุกนะครับ คลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เป็น บล็อกพิมพ์เนื้อเกินออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาตินะครับน่าจะเป็นองค์ ท้ายๆของบล็อกพิมพ์ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับ ก็มีเหลือมาบ้างนะครับถ้าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ส่วนมากถ้าเราเจอเนื้อเกินก็จะเป็นเนื้อเกินแบบกลม แบบสามเหลี่ยม แบบสี่เหลี่ยม แต่ลักษณะเนื้อเกินที่ออกมาเป็นธรรมชาติแบบนี้ ก็มีให้เห็นไม่บ่อยนะครับเพื่อนๆเป็นลักษณะเนื้อปูนเปลือกหอยมุกนะครับ บางท่านก็บอกดูคล้ายเหมือนเนื้อปูนเพชร พอใหญ่มหาดูแล้วส่องแล้วพิสูจน์แล้วไม่ใช่ปูนเพชรนะครับ ถ้าเนื้อปูนเพชรก็จะเป็นลักษณะอีกอย่างนะครับ พ่อใหญ่มหามีพระสมเด็จเนื้อปูนเพชรมีองค์เดียวนะครับ แต่องค์นั้นได้นำเสนอไปแล้วค่อนข้างสมบูรณ์และสวยนะครับเพราะว่าเนื้อ เนื้อเขาจะแตกละเอียด ไม่เหมือนกันนะครับ อ, องค์นี้จะหยาบกระด้างหน่อยนะครับ ถ้าเป็นเนื้อปูนเพชรจริงๆเขาจะละเอียดยิบนะครับ องค์นี้ไม่ไม่ละเอียดนะครับมีเนื้อหยาบมีเศษของปูนเปลือกหอยให้เห็นนะครับ จะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับองค์นี้ปูนเปลือกหอยสุกนี้ จะไม่ค่อยเห็นมวลสารจะไม่ค่อยมีผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัทมังผงอิทธิเจผงตรีนิสิงเหนี้ มีก็มีน้อยนะครับใน องค์นี้ เรียกว่าแก่ปูนเปลือกหอยมุกนะครับ รูปทรงระฆังก็ได้สมมาตรกับองค์พระที่มีเนื้อเกิดออกมานะครับเราจะสังเกตเห็นว่าซุ้มระฆังนะครับ ซุ้มระฆังนี้ยุบแยก ยุบแยกย่นหดเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็ซุ้มระฆังเขาก็ไม่ ไม่เสมอกันนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ไม่ยุบตรงนู้นก็แหว่งตรงนี้ไม่แหว่งตรงนี้ก็ จะแตกตรงนั้นนะครับลักษณะอย่างนี้ คือมันเป็นศิลปะมันเป็นความงามของ ของสมเด็จวัดระฆังนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับสมเด็จวัดระฆังบล็อก พิมพ์เดียวกันเนี่ย ชี้จุดตำหนิยุบแยกแตกก็ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆที่บรรดา เซียนทั้งหลายเขาชี้ตำหนิชี้จุด ตรงนู้นตรงนี้ อันนั้น ไร้สาระนะครับ บอกเลยนะครับเพื่อนๆมันมันเป็นเรื่องที่แบบไร้สาระมากๆเลย เพราะบล็อกพิมพ์เดียวกันเนี่ยมันมีจุดตำหนิอันเดียวกันก็จริงแต่เวลาเนื้อ เวลาผู้เขา เอาเนื้อลงบล็อกอ่ะ ช่วงนั้นเนื้อเนื้อที่ลงอาจจะ แน่นอาจจะเหลวอาจจะบางอาจจะฉ่ำอาจจะนุ่มแตกต่างกันไปเมื่อกดออกมา องค์แรกสององค์ก็อาจจะมีตำหนิเหมือนกันแต่พอองค์ต่อๆไปเนี่ย ถ้ามวลสารเนื้อพิมพ์ช่วงนั้น มันฉ่ำมันเหลวมันหนึกมันแน่น ต่างกัน ตำหนิก็จะมีเล็กมีใหญ่มีปริมีแยกที่แตกต่างกันนะครับ ตำหนิที่เดียวกันเลยครับแต่ว่าอาจจะปริแยกเล็กใหญ่หนาบาง แตกต่างกัน นะครับเนื่องจากมวลสารที่ลงอ่ะ เหนียวฉ่ำ หนึกนุ่มเหลวแตกต่างกัน นะครับ ยิ่งมาเจออากาศการเวลานานๆความแตกต่างกันก็อาจจะมีเยอะขึ้น อย่างนี้นะครับ แต่ให้เรารู้ว่าลักษณะเนื้อหาทรงพิมพ์ลักษณะอย่างนี้ แต่ถ้าจะไปชี้ตำหนิชี้จุด ไร้สาระนะครับเพื่อนๆ อันนี้กลุ่ม อนุรักษ์เราจะต้องสังเกตความเป็นไป ความเป็นไป การเกิดขึ้นตั้งอยู่ของธรรมชาตินะครับ ส่วนกลุ่มพาณิชย์ เขาก็จะชี้จุด แล้วก็จะไปสร้างจุด ขึ้นมา แต่ถ้าทำด้วยคอม แน่นอน จุดนี้มันเป๊ะนะครับ เสมอกันเป๊ะเลยนะครับ เพราะเขาชี้จุดเขาชี้ตำหนิแบบนี้เขาต้องได้แบบนี้ เอาเข้าเครื่องเนี่ย ชัดเจนนะครับ ไม่มีเว้าไม่มีแหว่งนะครับ ต้องการจุดต้องการตำหนิต้องการแบบไหนบอก เขาทำได้ อันนี้คือเครื่องมือนะครับ หมกแช่อับทอดตากเวฟมาเนี่ยเขาทำได้หมด แต่ความเก่าธรรมชาติหนึ่งร้อยหกสิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีมันเลียนแบบไม่ได้นะครับ เราต้องให้ธรรมชาติเป็นตัวตัดสินเป็นตัวบอกนะครับอย่างองค์นี้ เพื่อนๆดูนะครับลักษณะธรรมชาติล้วนๆนะครับ เราจะเห็นเนื้อพระนี่เป็นคราบนะครับ เป็นคราบ ดำเลยนะครับ เกิดจาก สนิมน้ำ นะครับ สนิมน้ำนี่ก็จะเป็นส่วนผสมของน้ำมันชังอิ้ว น้ำมันชังอิ้วเนี่ยเมื่อผสมผสานกับปูนเปลือกหอย ซึ่งปูนเปลือกหอยองค์นี้ หยาบกระด้างนิดหนึ่งอย่างเงี้ย เมื่อเขาแข็งแล้วเขาก็จะ ดันน้ำมันตังอิ้วขึ้นมานะครับ เขาแข็งเขาจับ ตัวกันแล้วดัน น้ำมันตังอิ้วขึ้นมา มาสู่เหนือผิวพระ เจออากาศเจอความร้อนเจอความชื้นฉับพลัน เขาก็จะตกตะกอนนะครับ ตกตะกอนทำให้เนื้อพระบริเวณผิวเนี่ย ตกผลึกออกมานะครับถ้าจะหลุดก็หลุดออกเป็นแผ่นไปเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าคราบดำเนี่ยเขาอยู่ในเนื้อพระแล้ว เห็นไหมครับ อยู่ในเนื้อพระแล้วอย่างนี้ล้างก็ไม่ออกนะครับ การเวลาต่อไปก็อาจจะกลายเป็นสนิมไปเลยนะครับเป็นสนิมน้ำหรือสนิมเหล็กไปเลยนะครับ จับแล้วเย็นหนึกนุ่มฉ่ำมือนะครับองค์นี้ เราดูซุ้มระฆังนะครับ เป็นเกตเกต เป็นเกตแทงทะลุซุ้มนะครับองค์นี้ ไม่ใช่เป็นเกตพาดผ่านซุ้มระฆังนะครับเกตแทงทะลุ มีหูข้างเดียวนะครับองค์นี้มีหูข้างเดียว ลักษณะหน้านี่เป็นผลมะตูมเลยนะครับ หน้าอกนี้ผึ่งผายนะครับลักษณะอกกระบอกนะครับ แขนทั้งสองข้างทิ้งลงมาวางไว้ที่หน้าตักอย่างเป็นธรรมชาติลักษณะมือขวา ทาบมือซ้ายนะครับนี่ เห็นไหมครับ ส่วนฐาน ฐาน ตัวแรกเนี่ย ยุบย่นหดเห็นไหมครับเนี่ยการหดการยุบเขาเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ ฐานสิงตัวที่สองเนี่ยยิ่งชัดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย การม้วนการยุบ การหดของเขาเนี่ย ต้องธรรมชาติหนึ่งร้อยหกสิบปีเท่านั้นที่ที่ทำได้นะครับ แล้วเราก็มาเห็นฐาน ฐานหมอนรองสิงห์นี้ดูเป็นศิลปะความงามยากที่จะเลียนแบบเลยนะครับ คลาสสิกมากนะครับองค์นี้ องค์นี้เรา เก็บสะสมกลุ่มอนุรักษ์เนี่ย โชคดีที่ได้เจอลักษณะอย่างนี้นะครับเราเห็น เนื้อที่แตกเหมือนเหมือนเปลือกหอยที่หลุดออกไปนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับ เราคงเคยเห็น เปลือกหอยตามชายหาด หรือถ้าใครไปเพชรบุรีนะครับไป เห็นของฝาก ที่เขาทำมา แล้วเราก็ไปซื้อหา ที่เป็นประเภทเปลือกหอยชนิดต่างๆนั่นแหละครับ เวลาเขาเอาเปลือกหอยชนิดต่างๆมาร้อย อืม แล้วเราไปเจอเราอยากจะซื้อเป็นของฝากเราไปดูสังเกต เปลือกหอยที่เขาเก็บมา มาทำเป็นของฝากชนิดต่างๆเนี่ย เราก็จะเห็นว่า สีวรรณะการแตกการชำรุดเหมือนกับองค์นี้เลยนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาเคยสังเกตนะครับ เราเอาเปลือกหอยที่มีเนี่ยมามาสังเกตกับพระสมเด็จนะครับ มันจะแตกต่างกันก็ไม่มากนะครับเพื่อนๆถูกต้องไหมครับเพราะพระสมเด็จเนี่ยท่านต้องมาบดต้องมาตำต้องมากรองต้องมาผ่าน กรรมวิธีหลายและต้องมาผสมกับมวลสารหลายชนิดอีก แต่เปลือกหอยนี่เขาล้วนๆธรรมชาติล้วนๆเราก็ดูได้นะครับดู ดูความแตกต่างได้นะครับ ให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับอย่างองค์นี้นะครับรอยยุบรอยแยกรอยแตกเห็นไหมครับนี่ เป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับ เมื่อเราดูด้านหน้าแล้วเราลองมาดูด้านหลังขององค์นี้นะครับเพื่อนๆเป็นยังไง ด้านหลังนี้สำคัญนะครับจะเป็นตัวบ่งบอกว่า ด้านหน้ายังไงด้านหลังก็ไม่แตกต่างกัน เห็นไหมครับ เพื่อนๆดูด้านหลังองค์นี้นะครับ คลาสสิกมากนะครับอย่างนี้ อย่างนี้เลียนแบบไม่ได้นะครับ เมื่อกี้นี้พ่อใหญ่มหาบอกว่าเปลือกหอยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยร้อยหกสิบปีเนี่ยร้อยเจ็ดสิบปีเนี่ยเปลือกหอยเขาโดน โดนอากาศโดนความเค็มโดนความชื้นอับชื้นของมวลอากาศทำให้เปลือกหอยที่อยู่ตามชายหาดเนี่ย ทะลุ แล้วก็ผุแล้วก็แตกหักออกไป บางส่วน เหมือนพระสมเด็จนะครับที่มีปูนเปลือกหอย มุกเปลือกหอยสุกเป็นมวลสารหลักเนี่ย การเวลาผ่านไปร้อยหกสิบปีร้อยเจ็ดสิบปีเนี่ยเขาก็จะยุบแยกแตกอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ดูแล้วมันเป็นมันเป็นธรรมชาตินะครับอย่างนี้ ดูด้านข้างด้านหลังเนี่ยมนเลยนะครับมนทื่อเลยนะครับเนี่ย ด้านข้างเนี่ย มนทื่อไม่เป็นสันนะครับ แล้วดูลักษณะนะครับนี่ดูลักษณะ สีออกน้ำตาลไหม้เลยนะครับ เกิดจากคราบน้ำมันตังอิ้วเห็นไหมครับเนี่ย รอยหลุมเทพเนี่ย เกิดขึ้นทั่วองค์พระเลยนะครับ เล็กใหญ่ปิแยกแตกออกเห็นไหมครับเนี่ย ด้านข้างนี่เราจะเห็นการปริแยกของด้านข้างขององค์พระเห็นไหมครับ ปริแยกเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ดูแล้วคลาสสิกนะครับมันวาว เวลาจับเนี่ยเย็นมือนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เห็นไหมครับ ใสแกร่งมันวาวหนึกนุ่มนะครับ ดูเหมือนลักษณะปูนเพชรเลยนะครับแต่ไม่ใช่นะครับ เมื่อไม่ใช่แล้วเรามาจับสมเด็จที่มีลักษณะเนื้อที่มันวาวขาวใสเหมือนเนื้อปูนเพชรอย่างเงี้ยมหัศจรรย์นะครับไม่ใช่ว่าจะเจอบ่อยๆนะครับ ต้องแบบโชคดีจริงๆถึงจะเจอเนื้อหา สมเด็จลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูด้านหลังสิครับ อย่างเงี้ยถ้าเอาองค์นี้ไป ห่มจีวร เหลืองอลามขึ้นคอนี่ สุดที่จะบรรยายนะครับเพื่อนๆเนี่ยองค์นี้นะครับ สุดที่จะบรรยายเลยนะครับ เรามาดูด้าน ข้างกันนะครับทีนี้ด้านข้างเป็นยังไงด้านข้าง ด้านข้างนี่เป็นลักษณะบล็อกพิมพ์สำเร็จนะครับนี่ เทมวลสารลงบล็อกพิมพ์แล้วแกะเห็นไหมครับนี่ยุบแยกแตกหดเป็นธรรมชาติเลยนะครับ เนี่ยนี่ขอบข้างสำเร็จนะครับเนี่ย ดูการดูการปริแยกการแตกของของ พระสมเด็จวัดระฆังเห็นไหมครับมีหลุมเทพ เป็นธรรมชาตินะครับนี่ สวยงามนะครับ เมื่อเราดูด้านข้างแล้วเรามาดูด้านหน้าอีกรอบนะครับ เพื่อนๆเป็นยังไงครับดูแล้ว ถ้าถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่ มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ